เดี๋ยวเนี้ยจะกินอะไรก็อ้วนง่ายไปหมด อ่ะยังจะปลิวไปอีก แบบนี้มันจะไปได้สารอาหารเพียงพอได้ไง ว่ากันว่าร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่อ้วนง่ายเกิดมาจากระบบขับถ่ายที่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ และนี่คือสำนักงานลำไส้ Probiotic Waste Management ดูแต่ละตัวเนี่ย งานการไม่ทำกันแล้วมั้ง
โอ๊ย เจ็บ โดนยิง
ก็เป็นซะแบบเนี้ยแล้วก็อู้งานกันหมดมันถึงได้อ้วนไงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาโมนิกรีนเข้าไปช่วย อาโมนิกรีนจะทำให้น้องจุนได้สารอาหารครบ แล้วน้องจุนเนี่ยก็จะขยันมากขึ้น จุลินทรีย์ทำงานเป็นระบบมากขึ้นสังเคราะห์วิตามินได้มากขึ้น ดักจับไขมันได้มากขึ้น ขับถ่ายของเสียได้เยอะขึ้นมาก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 ขึ้น เมื่อระบบเผาผลาญเราดีขึ้นร่างกายเราก็จะแข็งแรง
อาโมนิกรีน อาหารเสริมที่เอาสลัดหนึ่งชามมารวมไว้ในเม็ดเดียว
อาโมนิกรีนหนึ่งกระปุกมีสามสิบเม็ดสองร้อยเก้าสิบบาททานวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดก่อนนอนโปรโมชั่นวันนี้สองกระปุกห้าร้อยห้าสิบบาทคุ้มเลยทานได้หนึ่งเดือน